โควิด คุณไม่เสียเงินจริงแต่รัฐเนี่ยเสียเงิน นะเมื่อวานนี้นะครับทางเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เนี่ยนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อาลีนะครับท่านก็ได้
ค่ะ
ออกมาเปิดเผยถึงค่าใช้จ่ายนะครับคือในข่าวเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่า สถานบริการต่างๆที่ แต่ละท่านเนี่ยนะบังเอิญพลาดไปติดโควิดแล้วเข้าไปรับการรักษาในระดับต่างๆกันเนี่ยนะเขาไม่ได้รักษา คือเขาไม่เก็บตังค์เราจริง
อืม
แต่เขามีค่าใช้จ่ายเขามีค่าอยู่ค่ายา
เขาไปเก็บ จากสปสช
เขาก็เอาบิลไปวางที่สปสช.
ค่ะค่ะ
นะครับสปสช.เอาเงินมาจากไหน
ค่ะก็เงินจากประชาชนนี่แหละค่ะ
ก็ เงินมาจากภาษีประชาชนนั่นแหละนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีการสรุปยอดนะเอาพูดอย่างนี้ละกันนะสรุปยอดว่าสปสช.เนี่ยได้โอนงบประมาณให้หน่วยบริการก็คือสถานพยาบาลต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในการ ทั้งคัดกรองป้องกันรักษานะเกี่ยวกับโควิดทั้งหมดเนี่ย ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน2เดือนเท่านั้นเองนะคุณนันทิยา 31,332 ล้านบาท
2 เดือนนะ 30,000
2 เดือน 30,000 กว่าล้าน
แล้วเราอ่ะอยู่กับโควิดมา2 ปีแล้วนะคะจะเท่าไหร่ล่ะคะ
หมดไปเท่าไหร่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่างโรงพยาบาลเนี่ยนะเขาก็บอกว่ามี10อันดับมีอะไรบ้างนะยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ยอดการเบิกจ่ายสูงสุดอันนี้ตามบิลที่เขาไปวางกันเนี่ยนะจุฬารัตน์3อินเตอร์480 ล้านบาทเศษ
อืม
นะ โรงพยาบาลธนบุรี
ค่ะ
นะ463 ล้านบาทแบบนี้โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา415 ล้านบาทเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นประเภทประเภทประเภทไปนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกเราว่าไม่มีฟรี
อืม
ฟรีบางทีอาจจะฟรีจากกระเป๋าเราแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็คือเงินภาษีเรานั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ระมัดระวังกันไว้ดีกว่านะฮะ